สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Flook Gamer นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือแม่ผมได้ทำโทรศัพท์ให้ใหม่ให้ผมใหม่ครับ เป็น Samsung เอส เอ็ม จี สามหนึ่งสาม นะครับ เริ่มไปรีวิวกันเลย ของก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีสมุดหนังสือ Enchant แล้วก็น้ำยาต่างๆ ของก็เหมือนเดิมมันน่าจะแก้บั๊กนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมากนะครับ ของก็ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปเราไปนรกกันดีกว่า เผื่อมีอะไรเพิ่มขึ้น อ่ะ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  obsidian อยู่ไหน obsidian ดูเล่นแล้วลื่นกว่าเดิมนะครับ หรือเป็นที่เครื่องผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะเครื่องเก่าผมเล่นมันแหลก ไปเลย วูแหวะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในนรกนะครับ ทำไม สงสัยนี่คือการตรงที่มันเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นที่เขาเปลี่ยนด้วย ตอนแรกไม่ ได้มาแบบนี้หรือว่ามันต้องเกิดมาแบบนี้ ตอนแรกไม่เกิดมาอยู่ในนี้ครับ ตอนแรกผมจำได้ว่ามันเล่นเวอร์ชันแรกๆมันเกิดมาอยู่ข้างนอกเลย อันนี้มันเกิดมาอยู่ข้างในในถ้ำหรืออะไรอย่างนี้นะ ลองขึ้นไป โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ดู ให้เกิด นี่มันจะฆ่าเราเลยหรือเปล่า เกิดมาได้ไงตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยเราพูดไป เออ ให้มองเห็นไกลๆหน่อย งั้นอ้าวเราจะทางไหนเนี่ย เอางั้น เคยรอนะครับ สร้างประตูใหม่ มันก็จะอย่างเงี้ยนะครับ สุ่ม นะครับ ไม่ได้กลับไปที่ที่เรามานะครับ มันจะสุ่มนะครับ ไปอยู่บน โลกอันธรรมดาแล้วแหละ แต่มันจะสุ่มไปที่อื่นแทน ไปเลย ตอนไปมันจะแหลกแหลกครับ ค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ เออ รอก่อนนะครับ นะครับ มันก็วาร์ปมานี่ อ้าว what the ทีตอนเข้ามาในโลกนี่เข้าโคตรเร็วทีตอนกลับนี่อืดยิ่งกว่าอะไร นี่ครับ มันก็วาร์ปมาอีกทีนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ